สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โรตีนะคะ สวัสดีจาก AUSTRIA นะคะ จากคลิปก่อนนะคะ ที่โรตีพาเพื่อนๆไปเก็บกระเทียมป่านะคะ เอ่อ มาวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวโรตีก็จะพามาดูนะคะ คลิปนี้โรตีจะทำเป็นผักดองอะค่ะ หรือที่ทางอีสานเรียกว่าเป็นส้มผักกันนะคะ เราก็เอาใบกระเทียมป่านะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ ใส่กะละมังใหญ่ๆ หรือว่าจะใส่อ่างล้างจานเลย เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะล้างสักสองครั้ง แล้วก็เลือกเศษ เศษดิน เศษใบไม้อะไรนะคะ ที่ติดมานะคะ เลือกออกมาให้หมดเลยนะคะ พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาเกลือนะคะมาขยำเลยค่ะ มาโรยให้ทั่วนะคะ เกลือก็จะช่วย ทำให้ใบผักนะคะ คายน้ำออกมานะคะ โรตีก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ มาเริ่มขยำกันเลยค่ะ ขยำคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ เพื่อที่จะเอาความเข้มข้นของกระเทียมนะคะ กับกลิ่นความ ความเผ็ดอะค่ะ เอาออกมานะคะ ขยำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเนี่ยค่ะ ก็จะมีฟองออกมาเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่น้ำเกลือกับ กับน้ำของกระเทียมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบความเผ็ดของกระเทียมก็สามารถที่จะล้างน้ำได้อีกนะคะ แล้วก็เอาเกลือมาขยำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ของโรตีโรตีชอบให้มันมีกลิ่นกระเทียมเหลืออยู่นะคะ บีบน้ำออกให้หมด มาใส่ ใส่น้ำซาวข้าวค่ะ เวลาเราจะหุงข้าวนะคะ เราก็เอาน้ำซาวข้าว น้ำแรกนะคะ ใส่ลงมา ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ เพิ่มลงไปนะคะ แล้วโรตีก็ลองชิมดูนะคะ ก็ใส่เกลือเพิ่มหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเกลือที่เหลืออยู่มันไม่เค็ม คลุกให้เข้ากันแล้วเราก็ปิดแรปทิ้งไว้เลยค่ะ สองคืนนะคะ นี่โรตีมาเปิดชิมค่ะ กลิ่นกระเทียมนี่หึ่งเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ